สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mystic Zodiac Whisper หรือกระซิบจากดวงดาว วันนี้เราจะมาปิดท้ายคำทำนายของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันที่ชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดาวเนปจูน ดาวประจำราศีมีน โคจรในตำแหน่งที่ทำให้คุณเต็มไปด้วยจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องระวังความลังเลและการตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดครับ การเงิน การเงินของชาวราศีมีนเดือนนี้ มีโอกาสได้เงินพิเศษหรือรายได้เสริม โดยเฉพาะจากงานสร้างสรรค์ ศิลปะ งานเขียน หรืองานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่น บางคนอาจได้โชคลาภเล็กๆ จากการเดินทางหรือการเสี่ยงดวง แต่ไม่ควรฝากความหวังไว้กับโชคเพียงอย่างเดียวครับ สิ่งที่ต้องระวังคือ การใช้เงินตามใจมากเกินไป รวมถึงหนี้ที่เกิดจากการช่วยเหลือคนอื่น หากไม่วางแผนอาจกลายเป็นภาระในระยะยาว การงาน งานของชาวราศีมีนเดือนนี้มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ทำให้คุณอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือโครงการที่มีความหมายต่อใจ คนที่ทำงานประจำจะมีผู้ใหญ่หรือผู้สนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้โปรเจกต์ที่เคยติดขัดเริ่มเดินหน้าได้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจ งานที่เกี่ยวกับการบริการ การท่องเที่ยว หรืองานศิลปะ จะมีโอกาสเติบโต แต่อาจต้องใช้เวลาและการวางแผนที่รอบคอบครับ สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีมีนเดือนนี้ต้องระวังความอ่อนเพลียและอาการจากความเครียด เช่น นอนไม่พอ วิตกกังวล หรือรู้สึกหมดแรงง่ายครับ บางคนอาจมีปัญหาที่ระบบประสาทอ่อนๆ เช่นปวดหัว เวียนหัว ควรหาเวลาให้ตนเองพักผ่อนมากขึ้น และหากิจกรรมเบาๆ ที่ช่วยเติมพลังใจ เช่น ฟังเพลง วาดรูป หรืออยู่ใกล้น้ำ ความรัก ความรักของชาวราศีมีนเดือนนี้อบอุ่นและมีความหวัง คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจจากต่างถิ่น ต่างวัฒนธรรม หรือจากการเดินทาง คนที่เข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่น คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น มีโอกาสพูดคุยวางแผนอนาคตร่วมกัน บางคู่จะได้ไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่เติมเต็มหัวใจ สรุปแล้ว เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมีน เป็นเดือนที่การเงินมีโอกาสได้เงินพิเศษแต่ต้องระวังหนี้ งานมีแรงบันดาลใจและผู้สนับสนุน สุขภาพต้องพักผ่อนให้พอ และความรักอบอุ่น โดยเฉพาะคนโสดที่มีเกณฑ์เจอคนใหม่ครับ และนี่คือคำทำนายจาก Mystic Zodiac Whisper หรือกระซิบจากดวงดาว ถ้าเพื่อนๆชาวราศีมีน ชอบคำทำนาย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีครับ